เผื่อแบบว่าปีใหม่แล้วอยากจะเปลี่ยนคุชชั่นใหม่ก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละ ในเรื่องของการปกปิดนะคะ พี่รู้สึกว่าเขายังทำมาได้แบบไม่สุดขนาดนั้นนะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิว กลับมาเจอกันกับพีคแบบนี้อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะพีคได้ทำการรวบรวมคุชชั่นน่าลองใช้ของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ มาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยเผื่อแบบว่าปีใหม่แล้วอยากจะเปลี่ยนคุชชั่นใหม่ก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คุชชั่นตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ของแบรนด์ Skintific ตัวนี้เลยนะคะ เอาจริงๆพีคเคยรีวิวน้องตัวนี้ไปแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าพีคชอบเนื้อของเขามากก็เลยหยิบมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกรอบนึงเพื่อที่อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้ลองเปิดใจใช้น้องในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วย และที่สำคัญน้องตัวนี้นะคะ กระแสกำลังมาเลยอะตอนที่พีคซื้อไปตอนนั้นนะคะ ยอดขายยังอยู่ที่หลักพันอยู่เลยนะคะ แต่ตอนนี้คือทะลุหลักหมื่นตลับไปแล้วนะ เอาดีๆใครที่ยังไม่มีควรมีได้แล้วนะ เออ เดี๋ยวจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ คุชชั่นตัวนี้นะคะ มีมาทั้งหมด เจ็ด สีด้วยกัน สามารถเข้าไปเลือกสีให้ตรงกับสีผิวของตัวเองได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่สีผิวใกล้เคียงกันกับพีชนะคะ แนะนำว่าเลือกเบอร์ ศูนย์สาม เลยค่ะ เพราะว่าพีชใช้อยู่นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์สาม นั่นเอง คุณสมบัติของน้องตัวนี้นะคะ เขาจะเน้นในเรื่องของการปกปิดแบบขั้นสุดเลยนะคะ แล้วก็จะตามมาด้วยในเรื่องของการติดทนแล้วก็คุมมันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในเรื่องของการปกปิดให้ดูนะคะ พีชจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะ พีชจะลงคุชชั่นแบบเพียวๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ จากที่ทุกคนเห็นนะคะ ระดับการปกปิดสำหรับพีนะคะ พีรู้สึกว่าทางแบรนด์เขาทำมาได้ดีเลยนะ แล้วก็ถ้าใครที่เห็นเนื้อของเขาไปแล้วอาจจะคิดว่าแบบหุยใช้ไปแล้วจะหนักหน้าหรือเปล่า คืออยากจะบอกเลยนะคะว่าไม่หนักหน้าแน่นอนค่ะ ส่วนการคุมมันแล้วก็ติดทนนะคะ พีได้ทำการสังเกตตัวเองอยู่เหมือนกันนะ คือทาตอนเช้าไปนะคะ กลับบ้านมาตอนเย็นนะคะ รู้สึกได้เลยนะคะว่าหน้าไม่เยิ้มแล้วก็ไม่ drop ลงเลย แต่ถ้าวันไหนนะคะที่แบบว่าต้องใส่แมสทั้งวันหรือว่าต้องใส่แมสตลอดเวลา ก็อาจจะมี fade ไปบ้าง แต่ว่าก็ยังคงความแบบผิวสวยอยู่ เออ ประมาณนี้เลยค่ะ สาวๆคนไหนนะคะ ที่มีผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้น้องตัวนี้ได้เหมือนกันนะ ด้วยความที่ว่าน้องตัวนี้นะคะ เขาปราศจากแอลกอฮอล์ พาราเบน แล้วก็น้ำหอมนะคะ ใครที่กลัวว่าจะแพ้นะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่แพ้ คือพีคใช้ไปก็ไม่มีการระคายเคืองใดๆเลยนะคะ และที่สำคัญคือใช้บ่อยด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือปัญหาในเรื่องของรอยสิวอะ คือมันเด่นไงแม่ ก็เลยต้องใช้อะไรที่แบบว่าเน้นในเรื่องของการปกปิดเป็นพิเศษเนาะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปช็อปกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพีจะทิ้งพิกัดไว้ให้ตรงนี้ แต่ถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นนะคะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ด้วยความที่ว่าคุชชั่นของ Skintific นะคะ เขาไม่มีวางขายหน้าร้าน เขาจะมีขายแค่ในออนไลน์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ พีจะทำการ swatch เปรียบเทียบสีคุชชั่นให้ดูกับแบรนด์อื่นๆด้วย เผื่อแบบว่าใครใช้แบรนด์ไหนอยู่นะคะ ก็จะได้ไปเลือกสีให้ตรงกับสีผิวของตัวเองได้ง่าย ๆ เลย มาต่อกันที่คุชชั่นตัวที่สองนะคะ เป็นของแบรนด์ Y.O.U ค่ะ นี่คือตัวใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์เลยนะคะ น้องตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับคำเคลมที่บอกว่าปกปิดได้แบบขั้นสุด แล้วก็คุมมันได้แบบขั้นสุด เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบในเรื่องของการปกปิดให้ดูกันด้วย แต่ในเรื่องของการคุมมันนะคะพี่อาจจะไม่ได้ทำการทดสอบนะคะ เพราะว่าเรายังเหลือคุชชั่นอีกหนึ่งตัวที่ต้องรีวิว แต่ถ้าใครที่อยากให้รีวิวตัวนี้เป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะ สีที่พีคเลือกมาในคลิปนี้นะคะเป็น ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์หก ค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูในเรื่องของการปกปิดกันเลย ในเรื่องของการปกปิดนะคะ พี่รู้สึกว่าเขายังทำมาได้แบบไม่สุดขนาดนั้นนะ แต่ในเรื่องของเนื้อนะคะ พีชอบตรงที่ว่าเนื้อของเขามีความบางเบามาก เขามาแบบเหลวมาเลยทุกคนมาเหมือนน้ำเลยอะ่ะ พอเวลาเกลี่ยไปนะคะ ก็คือเกลี่ยง่ายมาก จะได้งานผิวที่มีความบางเบา มีความเป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้ ถ้าใครที่ชอบงานที่แบบว่าสายธรรมชาติ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์มากๆนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะเน้นในเรื่องของการปกปิดก็คือไม่แนะนำจ้ะคุชชั่นตัวที่สามนะคะ ขอยกให้เป็นของ odbo ตัวนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วทางแบรนด์เขาออกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะ แต่ถามว่าทำไมถึงเอามาให้ดูในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เพราะว่าแพ็กเกจเขาน่ารักมากทุกคนดู เขามาพร้อมกับสติกเกอร์อย่างนี้นะคะ เราสามารถติดตกแต่งเองได้เลยนะคะ บวกกับความคุ้มค่าด้วยคุ้มค่ายังไง เพราะว่าเขาแถม refill มาให้เพิ่มอีกหนึ่งตัว แกคือแบบคุ้มมาก คุณสมบัติของน้องตัวนี้นะคะ เขาเป็นคุชชั่นงานผิว glow ค่ะ เขาจะโดดเด่นในเรื่องของความบางเบาสบายผิวนะคะ ปกปิดติดทนคุมมันนะคะ ก็คือมาครบเลย เดี๋ยวพี่จะทำการทดสอบในเรื่องของการปกปิดให้ดูกันนะ สีที่พี่เลือกมาให้ทุกคนดูในคลิปนี้นะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์สาม ค่ะ จริงๆแล้วทางแบรนด์เขาออกมาทั้งหมด สาม เบอร์ด้วยกันนะคะ ก็สามารถเข้าไปเลือกให้ตรงกับสีผิวของตัวเองได้เลย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการปกปิดกันเลย คุชชั่นตัวนี้นะคะสำหรับพีนะคะพี่รู้สึกว่ามีความเกลี่ยง่ายบางเบาจริงแต่ในเรื่องของการปกปิดนะคะพี่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้แบบสุดขนาดนั้นแต่ถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะถ้าใครที่แบบว่าไม่เน้นในเรื่องของการปกปิดสักเท่าไหร่ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เหมือนกันส่วนในเรื่องของการผิว glow นั้นพี่ก็รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้ glow เวอร์ขนาดนั้นนะคะแต่ก็ถือว่าได้อยู่นะอืมเอาเป็นว่าใครที่เน้นแบบว่าคุ้มค่าใช้ได้จริงนะคะก็แนะนำเป็นของ odbo ตัวนี้เลยมาค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะ swatch คุชชั่น Skintific นะคะเปรียบเทียบกับอีกสองแบรนด์ให้ดูนะคะว่าสีของเขานะคะจะใกล้เคียงกับแบรนด์ไหนบ้างสีแรกนะคะจะเป็นของ Skintific นะคะนี่ค่ะ เบอร์ศูนย์สามนะ สีที่สองเป็นของ Y O U ค่ะ สีที่สามเป็นของ odbo นะคะนี่ค่ะ ของ Skintific นะคะจะออกไปทางโทนส้มนิดนึงนะคะส่วนสองสีนะคะจะออกไปทางโทนเหลืองนะคะก็ลองเอาไปปรับแล้วก็เอาไปเลือกใช้ให้ตรงกับสีผิวของตัวเองดูนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะว่าถ้าใครอยากให้รีวิวตัวไหนเป็นพิเศษเดี่ยวๆเพียวๆอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะเดี๋ยวพี่จะทำรีวิวให้เพิ่มค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสามารถไปช็อปได้นะคะกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย